สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ หรือว่าคนที่เป็นลูกหนี้ธกสนะคะ ตอนนี้ใจดีขยายระยะเวลาพักชำระหนี้500,000รายถึงสิ้นปีนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ มีการยื้อหรือว่าพักชำระหนี้ออกไปนะคะสำหรับธนาคารธกสแต่ก่อนอื่นต้องขออภัยเสียงนำนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกนะคะ น่าจะตกทั่วไปนะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ อากาศก็เย็นสบายดีนะคะ เดี๋ยวเฮามารับชมและก็รับฟังนำกันเลยนะคะสำหรับลูกหนี้ธกสนะคะธกสใจดีขยายเวลาพักชำระลูกหนี้ธนาคาร500,000ราย มูลค่าหนี้นะคะ200,000 ล้านบาท จากที่สิ้นสุดลงวันที่ 30 กันยายน 63 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 63 นะคะ ซึ่งนายอภิรมย์สุขประเสริฐนะคะ ผู้จัดการธนาคารธกส ก็ได้เปิดเผยว่าธนาคารจะขยายเวลาการชำระหนี้ SME เกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธนาคาร 500,000 รายนะคะ มูลค่าหนี้ก็คือ 200,000 ล้านบาท จากที่สิ้นสุด 30 กันยายน 63 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 63 เนื่องจากผลกระทบจากโควิด-19 ยังบ่ดีขึ้นนะคะ และก็ถ้าเกิดว่าถึงสิ้นปีจะพิจารณาอีกเทื่อนึงว่านะคะ ต้องขยายเวลาการชำระหนี้ให้อีก หรือว่าสำหรับลูกหนี้เกษตรกรรายย่อย 4 ล้านรายนะคะหนี้ก็อยู่ประมาณที่ 1 ล้านล้านบาทนะคะ ได้มีการพักชำระหนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 63 ตั้งแต่การเริ่มระบาดของไวรัสโควิด-19 นะคะ ในประเทศไทยแล้ว ซึ่งยังอยู่ในช่วงที่กำหนดนำปัจจุบันนะคะ ธนาคารมีหนี้สินเสียนะคะ 60,000 ล้านบาท หรือว่า 4.07% ของสินเชื่อคงค้างประมาณ 1.5 ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งถือว่าบ่หลายและก็บ่กังวลนะคะ เพราะว่ามีการสำรองหนี้ไปแล้วกว่า 300,000 ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ยังดูแลลูกค้าและก็มีการเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้ของลูกค้าตั้งแต่ยังเป็นหนี้ชั้นดีอยู่นะคะ ซึ่งธนาคารนะคะก็บ่ห่วงเรื่องหนี้สินเสียของลูกค้า แต่เป็นห่วงเรื่องรายได้ของเกษตรกรหลายกว่านะคะ เพราะว่าก็เจอทั้งผลกระทบของโรคโควิด-19 และก็ปัญหาภัยแล้งของปีนี้นำนะคะ ที่คาดว่าจะรุนแรงนะคะก็เฮ็ดให้เกษตรกรมีรายได้ลดลงนะคะ แต่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีคนในครัวเรือนหรือว่าครอบครัวนะคะบ่มีงานเฮ็ดนะคะ ก็คือในเมืองกลับไปอยู่บ้านอิหยังประมาณนี้นะคะ ซึ่งทางธนาคารก็ได้มีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือพยุงให้เกษตรกรผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากให้ไปได้นะคะ ซึ่งนายอภิรมย์ก็ได้กล่าวไว้นะคะ ซึ่งสำหรับความคืบหน้า มาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 63 ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายที่ทางธนาคารธกส.ได้จ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะก็ประมาณ7ล้านกว่ารายนะคะ จังใดก็ตามนะคะ จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ 26 นะคะก็ยังมีเกษตรกรบางรายอยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกรจากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียน และก็จากการรายงานมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร 5,000 นี้นะคะ ตอนที่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมามีเกษตรกรอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีนำนะคะ เพื่อที่จะโอนรอบที่ 3 จำนวน100,000กว่าราย ซึ่งทางธกส.กะเร่งดำเนินการตรวจสอบเพื่อที่จะโอนเงินเยียวยาให้เกษตรกรต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ